อัปเดตข่าวด่วนจากทนายของคุณแซนนะครับทุกท่านในคดีพี่แตงโมนิดาตกเรือ ตกจริงหรือเปล่ายังไม่รู้นะครับผมรอศาล นะครับก็คือทนายตุ๋ยนั่นเอง หลายคนอาจจะรู้จักทนายตุ๋ยบางคนก็อาจจะไม่รู้จัก นะครับ ทนายตุ๋ยนี่ ก็ โด่งดังมานานแล้วแหละนะครับแต่ที่แบบที่ผมได้รู้จักเลยนะครับก็คือในคดีช่วงคดีเชื่อมจิตนะครับทนายตุ๋ยก็เป็นทนายส่วนตัวให้กับทาง พี่หนุ่ม กรรชัยนะครับหลายคนคงรู้จักแล้วนะทีนี้นะครับผมมันหลายคดีเลยนะตอนนั้น ผมก็ได้มีโอกาสได้รู้จักกับทนายตุ๋ยทนายตุ๋ยก็ส่วนตัวที่ผมรู้จักเนาะพี่ตุ๋ยเนี่ยแกเป็นคนที่แบบน่ารักนิสัยดีนะครับตรงไปตรงมานะฮะทำงานก็เต็มที่ นะครับผมอันนี้พูดเรื่องส่วนตัวเนาะในฐานะคนรู้จักกัน นะครับทีนี้ในทางคดีของพี่แตงโมนิดานะครับผมในฐานะที่ผมแบบติดตามมาตั้งแต่วันแรก ผมก็เชื่อในสิ่งที่ผมเห็น นะครับแต่ผมไม่ก้าวล่วงการทำงานของพี่ตุ๋ยนะอันนั้นคือเป็นอาชีพของทนายความเนาะนะครับหน้าที่ของทนายก็ต้องดูแลลูกความให้ดีเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นทนายฝ่ายโจทก์หรือฝ่ายจำเลยนะครับทุกท่าน แต่หลายคนแน่นอนแหละผมได้ไปอ่านคอมเมนต์นะครับบางคนก็แบบทนายตุ๋ยไม่น่าเลยไม่น่าไปอยู่ฝั่งนั้นเลยบางคนก็อาจจะด่าอะไรเงี้ยก็มีบ้าง แต่ส่วนตัวผมอย่างที่ผมบอกว่า นะครับ ผมโฟกัสเฉพาะคนบนเรือเท่านั้นที่ผมจะวิพากษ์วิจารณ์ นะครับต้องบอกแบบนี้โอเคล่าสุดมันมีประเด็นอะไรนะครับทุกท่าน ทนายตุ๋ยได้มีการโพสต์นะครับผม ได้มีการโพสต์ล่าสุดเลยบอกว่าพรุ่งนี้ ยื่นคำร้องขอให้ศาลพิจารณา การละเมิดอำนาจศาล นะครับแฮชแท็กผู้กระทำแฮชแท็กสื่อมวลชนแฮชแท็กโซเชียล แฮชแท็กศาลจังหวัดนนทบุรีแฮชแท็กแตงโมนิดาแล้วก็แฮชแท็กคุณแซนนะครับผม โอ้โห ทุกท่าน <laughs> ไม่คิดว่าวันนี้จะมาถึง นะครับ แล้วใครบ้างล่ะจะละเมิดอำนาจศาล จะเป็น ทีมงานของคุณอัจฉริยะหรือไม่ นะครับผมก็มีทั้งอาจารย์ปานเทพ นะครับ มีทั้งคุณหมอธวัชชัยแล้วก็อื่นๆที่แบบมีส่วนร่วม นะครับมิสแกน <laughs> นะครับของบอสณวัฒน์ นะครับผม แล้วก็เห็นมีแฮชแท็กสื่อมวลชนโซเชียลด้วยไม่รู้จะโดนล่างแหไปหรือเปล่ายังไม่ทราบเลยนะครับเนี่ย เฮ้ยแต่เรื่องนี้เรื่องใหญ่นะครับทุกท่านนะเรื่องละเมิดอำนาจศาลนะ ถ้าละเมิดนี่คือติดคุกเลยนะ ไม่ได้พูดเล่นนะครับทุกท่าน นะครับ เราก็ไม่รู้แหละว่าอันไหนที่มันจะละเมิดเนาะแต่ว่าเห็นเขาคุยกันมาตั้งแต่ ก่อนที่จะมีการจำลองเนาะก็มีการพูดคุยกันแล้วว่า มันก็สามารถทำได้อะไรอย่างเงี้ยในการที่ไปจำลองการตกเรืออะไรอย่างเงี้ย นะครับก็เห็นมีการเขาแบบเข้าปรึกษาหารือกันมาแล้วแต่ก็ไม่รู้แหละว่าจะละเมิดหรือไม่ละเมิด แต่ว่า ทนายตุ๋ยได้มีการโพสต์มาแบบนี้แล้ว นะครับหลายคนก็ไปแสดงความคิดเห็น บางคนก็เห็นด้วยบางคนก็เห็นต่าง นะครับ แต่ดูส่วนใหญ่แล้วนี่ คนที่เห็นด้วยเนี่ยจะแบบไม่ค่อยมีเนาะ คนเห็นต่างอาจจะเยอะ นะครับอ่ะโอเค แล้วย้อนกลับไปดูก่อนหน้านี้นะครับว่าทนายตุ๋ยได้โพสต์อะไรบ้างนะฮะก่อนหน้านี้ก็ก่อนหน้าที่จะเป็นโพสต์ที่เป็นโพสต์ยื่นคำร้องต่อศาลนะครับผม อีกโพสต์หนึ่งก็จะเป็นอะไรนะจินตนาการเหนือกว่าปัญญา นี่คอมเมนต์ก็เยอะอยู่นะ37 คนคอมเมนต์ก็หน้าเดิมๆมาแหละนะครับทุกท่าน เกาะติดสถานการณ์จริงๆนะ ผมคงไม่อ่านคอมเมนต์หรอกบางคอมเมนต์มันก็แรงอยู่นะ นะ เดี๋ยวแต่จะยกตัวอย่างมันมีตัวอย่างนะที่แบบคอมเมนต์แบบ นี่ แกเม้นยาวมากเลยแต่ผมขออ่านสั้นๆแล้วกันแกบอกว่า กลัวอะไรหรือเปล่าคะ คดีละเมิดอำนาจศาลเป็นเรื่องระหว่างศาลกับตัวความ ตั้งสำนวน ละเมิดอำนาจศาลท่านผอ. ศาลจังหวัดนนทบุรี เป็นผู้กล่าวหาโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อธิบายไปผมก็ไม่ค่อยมีความรู้ด้านนี้หรอกนะครับผมแต่เอาเป็นว่าคือเราก็รอดูผลอย่างเดียวแหละรอดูผลอย่างเดียว นะครับ คือต้องบอกว่าทนายตุ๋ยเนี่ยแกเป็นทนายความนะครับทุกท่านก็ทำหน้าที่ของทนาย ให้เต็มที่แล้วก็ให้ดีที่สุดกับรูปความ อย่างที่ผมบอกไปว่าผมโฟกัสพฤติกรรมของคนบนเรือ ตั้งแต่ที่ผมเห็นวันแรกจนถึงวันนี้ นะครับ เราไม่รู้หรอกว่ามันจะอุบัติเหตุไหมหรือจะเป็นฆาตกรรมหรือเปล่าเราไม่ทราบ แต่ที่เรามองว่า ทำไมคนบนเรือถึงแบบว่าความมีน้ำใจกับเพื่อน มันไม่มี นะครับ บางคนจะถามกลับมาว่าคุณรู้ได้ไงว่าเขาไม่มีน้ำใจ นะเราดูจากการที่ เขาแบบว่าหลังจากที่แบบเจ้าหน้าที่กู้ภัยต่างๆเข้าไปช่วยเหลือเนาะนะครับ เขาไม่อยู่นะครับผมเขาไม่อยู่ เขากลับ นะครับ แล้วการให้ข้อมูลอ่ะผมรู้สึกว่ามันแบบมันซีเรียสเกินไปอ่ะนะครับผม มันซีเรียสมาก เป็นเพราะอะไรไม่รู้ นะครับโอเค โพสต์ก่อนหน้านั้นอีกนะครับผมโพสต์ถัดลงไปอีกนะครับ โพสต์ไว้ก่อนแล้วนะว่าไปเผยว่าละเมิดอำนาจศาล ลงข้อความใน Facebook ใช้คอมพิวเตอร์ประกอบ ข้อเท็จจริงที่ตนได้แสดงต่อสาธารณะถือว่าเป็นการ ประพฤติตนไม่เรียบร้อยในบริเวณศาล แล้วก็ใส่อะไรเนี่ย6บางส่วน แล้วก็ใส่หมายเลขนะครับผม 635/59 ผมก็ไม่รู้นะ ว่าคืออะไรอาจจะเป็น ตัวอย่าง คำพิพากษาของศาลหรือเปล่าของปี59หรือเปล่า นะคนที่เป็นทนายเขาจะดูออกนะ ผมก็เดาเอานะคิดว่าน่าจะประมาณนั้น แล้วก็โพสต์ก่อนหน้านั้นนะพี่ตุ๋ยก็โพสต์เรื่อง การใช้เหตุผลในทางกฎหมาย นะครับ แล้วก็ก่อนหน้านั้นอีกก็มีการแชร์เรื่องที่ไปออกรายการ เคลียร์ชัดๆนะครับผม นี่นะครับ นี่ก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดนะครับผมจากทนายตุ๋ยทนายของคุณแซนนะครับผมนะ เอาทุกท่าน ก็ตามดูไปเรื่อยๆแหละนะครับผมว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันจะลงเอยอย่างไร ผมนี่ก็ลุ้นมากๆคือผมก็ในฐานะ FC ของพี่แตงโมเนาะผมก็ชอบผลงาน นะครับชอบ หน้าตาของพี่แตงโมอะไรอย่างเงี้ยแกเป็นคนสวยมีความสามารถผลงานต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าไม่น่าเกิดเรื่องนี้ขึ้นกับแกเลย นะครับอีกอย่างหนึ่งมันมีหลายประเด็นนะที่ผมเคยวิเคราะห์ไปนะ เรื่องคนบนเรือนะ แต่ก็แปลกอีกอย่างหนึ่งผม จะเล่าให้ฟัง ตอนที่เกิดเรื่องกับพี่แตงโมนะครับผม ทำไมคนบนเรือไม่หยิบโทรศัพท์มาถ่ายคลิปมา ไลฟ์สดขอความช่วยเหลือหรือถ่ายคลิป ไลฟ์สดขอความช่วยเหลือจะดีมากๆนะ ถ้าไลฟ์สดนะตอนนั้นนะแต่หลังจากที่ตกแล้วนะก็ไลฟ์สดเลยขอความช่วยเหลือเลย ผมเชื่อว่าถ้าทำแบบเนี้ยมันจะแสดงความบริสุทธิ์ใจได้มากในขณะนั้นหรือถ่ายคลิปไปเป็นหลักฐานว่า ตกไปแบบนี้แล้วแบบกำลังค้นหากันเลยหาไม่เจอเลยถ่ายคลิปไว้แล้วก็มาขอความช่วยเหลือ มันก็จะแบบว่า ชัดเจนแล้วก็กระจ่างแต่ว่าเขาปล่อยปละละเลยให้มันล่วงเวลาไปแบบที่เราเห็นน่ะตามที่เป็นข่าวเลยในวันแรกๆที่เขาไปค้นหากัน อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้แบบสังคมนี่จะเคลือบแคลงใจ ใช้คำนี้ได้ไหมนี่แหละ แต่ว่าเรื่องจริงๆเราไม่รู้หรอกว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าเรามองในมุมนี้ไงมุมที่แบบมันจะแบบแสดงความบริสุทธิ์ใจได้เต็มที่ นะครับแล้วก็การให้ข้อมูลกับ เจ้าหน้าที่ที่ไปช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นกู้ภัยอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ มันก็จะแบบดูแบบ แสดงความเสียใจมากๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ดูแล้วแบบเขาแบบตึงกันมากเลย แล้วก็ชี้โบยชี้เบ้อย่างตามที่ว่า นะอ่ะ ยังไงก็ติดตามกันตอนต่อไปช่วง เขานัดกันนะครับผม 16:30 น.นะครับผมที่ DSI นะสำหรับ มิสแกรนด์ 77 จังหวัดนางงาม 77 คนนะครับผมที่จะไปรวมตัวกัน โอเคครับผมไว้เจอกันไลฟ์สดนะครับผมฝากกดติดตามฝากดูโฆษณาคั่นกลางระหว่างคลิปจนจบแบบไม่กดข้ามนะครับผมกดไลค์กดแชร์กันสวัสดีครับ